เขาบอกเจออยู่ในกองฟางพี่
เขาเขารู้ว่างูอะไร
เขาบอกไม่ไม่สิงว่าจงอางอะ แถวแถวกองฟาง เขาบอกว่ามันฉกควายไปสองที ฮะ มันฉกมันฉกควายไปสองทีพี่
ฉกควายไปสองทีด้วยแล้วแล้วควายมีอาการอะไรนะ
ใช่ครับ ผมก็เห็นมันนิ่งๆอยู่นะ ก็คืองูเขาบอกว่าเขาเจองู อยู่ตรงกองฟาง
อ่า
แล้วทีนี้เขาออกมาดูแล้วมันตกใจ
อ่า
มันตกใจคนครับ
อ่า
แล้วทีนี้งูมันตกใจมันก็เลื้อยไปเข้าเข้าไปในคอกควาย
อืม
แล้วมันก็ไปฉกไปฉกควายสองทีครับ
อ๋อ
หมอหมออีท เขาว่ามันฉกควายไปสองที
ไฟมีอาการยังอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่า
มันนานนานยังโชคนานยัง
ก็สักพักใหญ่แล้ว
ถ้า เป็นจงอางนี่ก็น่าจะมีอาการแล้วมั้งสักพักใหญ่ๆ
เดี๋ยวนี้ก่อนไปดูก่อนดีกว่าว่า มันเป็นงูอะไร
ต้องหาตัวไม่เจอก่อน ว่ายังอยู่แถวนี้ใช่ไหม
ครับเขาบอกอยู่แถวนั่นนะพี่
เฮ้ยแต่ว่าตรง
แถวแถวกองฟางแถว
ข้างหลังมันไอ้นี่นี่ข้างหลังมัน มันเป็นป่าไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
โอ้ ไปแล้วป่ะ อยู่ในกองฟางใช่ไหม
ใช่ครับเขาบอกเห็นอยู่แถวนั้นพี่
อา
ซุกซุกเข้าไป่ในนั้นแน่
อัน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 เข้าด้านหน้า
อ้อมไปข้างหน้า
เข้าด้านหน้าพาพาโปเกมอน บอกเข้าด้านหน้าไปนะ เดี๋ยวพี่ลองดูข้างหลัง คงไม่ใช่จงอางหรอนะ
ไม่ใช่ละ
จงอางวันนี้
จงอางป่านนี้ไปแล้ว ถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดอยู่
ไอ้พักใหญ่ๆนี่สักเป็น นับเป็นชั่วโมงได้ยัง
น่าจะเกือบเกือบนะพี่ เพราะว่า มันก็นานแล้วกว่าจะมาถึง
ต้องต้องดูว่าว่ามันซุกอยู่แถวกองฟางไหมอะไรไหม
จะน่าคิดถึงจงอางเหมือนกันนะ
เออเป็นปลาไผ่ด้วยอ่ะ ปลาไผ่นั่นเลย
แบบเนี้ยนี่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  นั่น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  เฮ้ยงูสิงงูสิงด้วย
ไม่ใช่จงอางนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ หางลายหางลาย โอเค โอเค กำลังสดเลยด้วยใจเย็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคฮะ แล้วแล้วนะฮะงูที่ตอนนี้เราได้รับแจ้งเหตุมาเนี่ยที่เขาบอกว่า อ่าอาจจะเป็นงูจงอางเนี่ยจริงๆไม่ใช่มันเป็นเป็นงูสิงงูสิงหางลายนั่นเองฮะ คือ งูสิงหางลายนี่ก็ เป็นงูที่หลายๆคนก็เข้าใจผิดคิดว่าเป็นงูจงอาง รวมทั้งมันเคยมีความเชื่อที่ตอนนั้นก็ถกเถียงกันนะว่า อ่างูสิงเนี่ย กัดควาย แล้วควายจะตายเพราะว่าควายมันแพ้น้ำลายงูสิง ซึ่งเมื่อกี้ตุ๋ยบอกว่า ไอ้เจ้าของเขาก็บอกว่ามันกัดไปสองทีใช่ไหม
ใช่
ก็ ไหนๆก็ไหนๆนะครับตอนนี้เราก็จับงูได้ละ ก็จะลองรอดูอาการของเจ้าควายดูหน่อยว่าเป็นไรหรือเปล่านะฮะ โอเค ส่วนไหม ส่วนไหม กำลังตื่นไม่เป็นไรกำลังตื่น
แต่รับอย่างเดียว
คอมีแผลโดนควายเหยียบมั้งเนี่ย
ทะลอกเลย
ไปกัด นี่ถ้าเหยียบจังๆเป็นไง
เอาหลังหักเลย
สิงก็สิงใช่ไหม
อืม
เป็นงูสิงหางลายครับ
อืมเจ้าของเขาวิตกกังวลไหมว่าว่าไฟจะเป็นอะไรอะไรเงี้ย
เขาก็กังวลอยู่ครับเขาบอกว่าเขาเคย ได้ยินว่างูสิงมันกัดควายตายอะไรเงี้ยครับ
อืม แล้วจากที่ที่งูสิงกัด กับไฟตอนเนี้ยไฟมีอาการอะไรไหม
มันก็ยังนิ่งๆครับเฉยๆอยู่
อ๋อ
ครับไม่ไม่มีอาการ
ก็ดูปกตินะ
ปกติเลยแหละก็ยังกินฟางอยู่
แต่เท่าที่ดูตอนนี้นะฮะนี่ก็ประมาณสัก สามชั่วโมงแล้วถ้าเกิดว่านับจากที่ตุ๋ยเขาบอกว่าควายถูกฉกกัดเขาก็ยังทาน
อ่า ฟาง
ฟางอยู่ปกตินะฮะ ไม่มีอาการใดๆ คือมุมมองส่วนตัวนะผมมองว่าหนังควายอ่ะ
หนา
ผมว่าหนาหนามาก
ใช่ใช่
เคยเห็นที่เขาเอาหนังควายมาตากแห้งอ่ะ
ใช่
แล้วก็ที่ว่าเอาตรงนั้นเอาเอาเวลาเขาจะกินให้เอาไปต้มอ่ะ
อืม
คือแบบมันเหนียวมากแล้วมันหนามากขนาดแห้งยังหนาเลย
มันเหนียว ใช่
แล้วคราวนี้ฟันงูสิงเนี่ยมันมีความยาวนิดเดียวอ่ะ การที่กัดควายเข้านี่ก็ก็เป็นเรื่องยาก
ไม่น่าเข้านะ
ไม่น่าเข้าใช่ไหม
อืม
อืม ก็คิดว่าไม่เป็นไรเราก็ดูอาการอีกพักหนึ่ง แล้วก็รอให้พรุ่งนี้เนี่ยให้ตุ๋ยเข้ามาที่นี่อีกทีหนึ่ง
ใช่
แล้วก็ confirm กับเราว่าควายยังปกติดีอยู่ นะครับ
ดูดูว่าไฟมีอาการไง
ใช่ใช่ คือ คือเคสนี้เนี่ยมันเกิดการโจมตีการฉกกัดไปแล้วนะครับแต่เราไม่ได้มีภาพ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยบางคนอาจจะอยากให้เราเนี่ยเอางูไปกัดควาย ซึ่งตรงนี้ต้องขออนุญาตบอกว่าเราคงจะไม่ทำแบบนั้น นะครับเพราะว่าคือข้อหนึ่งเนี่ยภาพที่ออกมามันไม่น่าดูแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเราไม่รู้ว่าเขาอ่ะมีอารมณ์แบบไหนเกิดเราจับไปกัดขึ้นมาแล้วเขากระชากเชือกหลุดแล้วควายวิ่งไปไหนตอนไหนคราวนี้แหละงานหยาบเลย
โมโห อืม โกยเลยอืม
นะครับ นี่ก็จะค่ำแล้วก็ห้าหกชั่วโมงแล้วมั้ง
ได้ประมาณหกชั่วโมงละ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ว่าไง
หกชั่วโมงไม่เห็นมีอาการอะไรเลย
ตัวสั่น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 
ฮะ
ตัวสั่น
เฮ้ยทำเป็นงี้ปกติ
โอเค อาการปกติ
เดี๋ยวไม่มีซึมไม่มีอะไรนะ
อืม อ่าคือตอนนี้นะฮะก็ผ่านไปประมาณห้าหกชั่วโมงแล้วเราก็เลยกลับมาดู เจ้าควายอีกทีนึงว่าเขามีอาการอะไรไหมนะฮะ ถ้าได้ดูก็เหมือนปกตินะ คืออันนี้ผมก็ไม่ค่อยชำนาญเรื่อง วัวควายเท่าไหร่พี่อิทอ่าช่วยอธิบายให้หน่อยว่าอาการเขาโอเคไหมมีอะไรผิดปกติไหม
ไม่จริงๆดูโดยรวมแล้วอ่ะถึงงูกัดไปแล้วนะ
อ่า
อาการนี้ปกตินะไม่ได้เสื่องซึมเลย
อือฮึ
เดี๋ยวพี่ลองเดินเข้าไปดูใกล้ๆนะ
อ่าลองดูใกล้
ใกล้ๆ นี่ นะ ดูสีหน้าและแววตา
ๆอ่า
จะไม่มีอาการผิดปกติอะไรเลย
อ่าฮะ
ถ้างัวจะป่วยจะอะไรนะสีหน้าและแววตาจะแบบเสื่องซึมมาก
อืม
แต่นี่น้ำลงน้ำลายก็ไม่ยืดไม่เห็นนะ
อ่าอ่าอ่า
ไม่มีเป็นปกติหมดเลยเนี่ย
จมูกชื้นเนี่ย
ใช่เอ้ยจมูกชื้นมันธรรมดาอยู่แล้ว
อืม
วัวไฟจมูกชื้นอยู่แล้ว แต่ผมไม่กล้าจับนะ
จับเลย
กลัวงับเอา
ไม่งับไม่งับ
นะ เออยังไงลูก
ไหนแม่มาเขาบอกให้จับเลยจับเลย
ไม่เอา
จับเลย
เดี๋ยวนิ้วกุด ไม่เอาครับ
โอเคฮะผมคิดว่าตอนนี้ก็ห้าหกชั่วโมงแล้วก็คิดว่ามัน คงจะไม่มีปัญหาอะไรละ เพราะว่า ต่อให้เป็น งูอย่างพวกงูเห่างูจงอางถ้าเกิดว่ากัดมานี่อาการต้องออกแล้วใช่ไหม
ใช่
อาการต้องออกถ้าเกิดว่ามีอาการเป็นพิษ หรือว่ามีอาการอ่าที่มีผลกระทบจากพิษเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ฮะก็คือว่ามันจะมีอาการเสื่องซึมนะฮะ นี่ก็ดูปกตินะ
ปกติดี
ตอนนี้นะครับก็ผ่านไปแล้วนะครับประมาณสัก หลายชั่วโมงแล้วก็คือข้ามวันมาเป็นเวลาของอีกวันแล้ว ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้นะครับว่า สุขภาพของควายที่ถูกกัดเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวนะครับเราจะโทรไปติดต่อนะครับที่น้องตุ๋ยนะเพื่อดูว่าตอนนี้ควายเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นการคุยวิดีโอกันเลยนะฮะ
เหรอครับ
สวัสดีครับตุ๋ยเป็นไงตอนนี้อยู่ถึงสถานที่ที่จับงูเมื่อวานยัง
อยู่อยู่แล้วครับ
อ่าอยู่ถึงแล้วใช่ไหมฮะตอนนี้ไม่รู้ว่าสุขภาพของ น้องควายของเราเป็นยังไงบ้าง
ก็ ตอนนี้นะพี่
ได้
โอเคนะครับ
โอเคอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวขอดูนิดนึง อ๋อโอเคไหมครับอาการสุขภาพโดยรวมโอเคใช่ไหมฮะ
กินปกตินะครับพี่
อ๋อยังกินปกติอยู่นะ
ใช่ครับ
โอเคก็แสดงว่า ไม่น่าจะตายแล้วนะ
ไม่ครับพี่ก็ปกตินะครับ
อืม โอเค ดังนั้นงูสิง น้ำลายงูสิงก็ไม่น่าจะมีผลอะไรกับควาย
ก็ไม่น่ามีผลนะครับก็นิ่งปกติได้ปกติครับ
โอเคครับอ่ะโอเคครับก็น่าจะสรุปได้แล้วนะอ่ะโอเคครับขอบคุณตุ๋ยมากครับผม ครับครับสวัสดีครับ โอเคครับผม ตอนนี้นะครับสุขภาพของน้องควายก็ยังแข็งแรงดีอยู่นะครับ ยังกินอาหารปกตินะครับ คือถ้าเกิดนับเวลาตั้งแต่คำบอกเล่านะครับ ที่เจ้าของเขาบอกว่าควายถูกงูสิงกัดเนี่ย จนถึงเวลานี้ก็จะประมาณสัก
ยี่สิบเอ็ดชั่วโมง
ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง ยี่สิบ กว่าชั่วโมงแล้วนะครับ
ยี่สิบแปดชั่วโมง
ซึ่งเวลาขนาดนี้แต่ว่าน้องควายก็ยังมีอาการปกติ
ปกติ
ดังนั้นหมายความว่าความเชื่อที่เขาเล่ากันมาว่า น้ำลายงูสิงเนี่ยมันเป็นพิษกับควายเนี่ย
อืม
ก็อาจจะไม่ใช่ความจริงเสมอไป แต่ว่าบางครั้งนะครับ ตรงนี้ผมก็อยากจะขยายความนิดนึงว่าบางครั้งเนี่ย บางความเชื่ออาจจะมาจากเหตุผลอื่น
อืม
นะครับ ที่อาจจะไม่ใช่เหตุผลที่เขาที่เขาเข้าใจกัน นะครับ งูสิงกัดควายตายก็เช่นกันนะครับ คือผมสันนิษฐานว่าความเชื่อนี้เนี่ยอาจจะมาจากความเข้าใจผิด นะครับ เรื่องชนิดงู ถามว่าจะเป็นชนิดงูอะไรตามผมมาเลย มา โอเค ค่อยเดินนะพี่ นี่ฮะ ที่ อยู่ตรงหน้าผมตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นงูชนิดหนึ่งนะครับ ที่ถ้าเกิดว่าคุณดูตรงนี้เนี่ย บางคนอาจจะคิดว่าเป็นงูสิงนะฮะ ลองดูกันชัดๆฮะ คือลักษณะตัวเขาก็น่าจะมีขนาดสักประมาณนี้นะฮะ ไม่ ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สีสันลำตัวนะครับ ก็ดูแล้วเนี่ยก็ คล้ายงูสิงไหมพี่เอส
คล้ายๆเลยอะ
คล้ายใช่ไหม
คล้ายเลย
เจ้างูตัวนี้นะครับ ก็คืองูสิงครับ แต่เป็นงูสิงหัวขาบครับผม รู้จักไหมงูสิงหัวขาบ
ไม่เคยได้ยินเหมือนกันแหละ
อ่า
ชาวบ้านชอบเรียกกันนะนะ
นะครับ ครับ คือถ้าเกิดเราลองไล่ดูลักษณะนะครับ งูตัวนี้ก็เป็นงูที่มีขนาดไม่ใหญ่มากครับ เท่าประมาณสักไม้ไผ่ลำเล็กๆเนาะ แล้วก็สีออกคล้ำๆนิดนึงนะครับ พอไล่มาดูเนี่ย ตอนนี้เขากำลังชูหัวอยู่ คอเล็กๆเนี่ยนะฮะ บางคนเขาก็มองว่านี่น่าจะเป็นงูสิงชนิดนึงนะครับ
อืม
ก็มีชื่อท้องถิ่นบางชื่อเขาเรียกงูสิงหัวขาบ แต่จริงๆแล้วเนี่ย งูสิงหัวขาบเนี่ยมันก็คือชื่อของงูจงอางครับผม ที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นแม่งูจงอางนะครับ ที่กำลังทำรังวางไข่ และตอนนี้ครับก็อยู่ในพฤติกรรมในการเฝ้าไข่ครับ คือที่มาของความเชื่อนี้นะครับ อาจจะเกิดมาจากว่าวันหนึ่งควายอาจจะเดินไปหากิน และบังเอิญไปเจอกับงูจงอางที่อยู่ อ่าในช่วงวัยรุ่นอาจจะมีขนาดประมาณนี้นะครับบังเอิญนะครับด้วยความ กังวลของงูจงอางเพื่อการป้องกันตัวอาจจะไปกัดควายเข้าเพราะว่าคิดว่าควายจะมาทำร้ายคราวนี้พอคนเห็นเนี่ยว่างูตัวที่กัดเนี่ยตัว ลักษณะแบบนี้สีแบบนี้ตัวไม่ใหญ่มาก ก็คิดว่าน่าจะเป็นงูสิงคราวนี้พอผ่านเวลาไปควายอาจจะค่อยๆซึมแล้วก็เสียชีวิต ตรงนี้อาจจะเป็นที่มาของความเชื่อที่ว่างูสิงกัดควายตายครับผม ที่มาของชื่องูสิงหัวขาบนะครับอาจจะเกิดมาจาก ความเข้าใจผิดเนื่องจากว่างูจงอางไซส์วัยรุ่นหรือว่าอาจจะเป็นเพศเมียที่มีขนาดเล็กเนี่ยเขาจะมีตัวที่ค่อนข้างเล็ก นะครับแล้วก็สีสันลำตัวเนี่ยถ้าเกิดว่าใคร ไม่มีความชำนาญพอเนี่ยก็อาจจะแยกไม่ได้ว่าเขาคืองูสิงหรืองูจงอางคราวนี้นะครับลำตัวที่มีสีสันคล้ายคลึงกันขนาดใกล้เคียงกันแต่ตรงหัว ตรงหัวเขาจะมีเกล็ดตรงช่วงกระหม่อมที่มีลักษณะเหมือนแตกลายงานะครับซึ่งลักษณะแบบนี้อาจจะเป็นที่มาของชื่อหัวขาบก็ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าเป็นงูสิงหัวขาบแบบนี้มีพิษอันตรายแน่นอนแล้วถ้าเกิดว่าไปกัดควายก็ตายแน่นอน โอเคฮะก็ที่คุณเห็นตรงนี้นะมันก็จะเป็นภารกิจภารกิจหนึ่งของเราที่ไม่นานเนี่ยคงจะได้อ่าได้รับชมกันทั่วไปแน่นอนนะฮะซึ่งภารกิจนี้ก็เป็นภารกิจที่ ต้องบอกว่าแบบมันตื่นเต้นระทึกมากๆแล้วก็มีอะไรน่าสนใจมากมายตรงนี้ก็ต้องขอให้ทุกท่านนะครับติดตามชมในไม่นานนี้ครับผมเจอกันแน่